ดูอีกอาการหนึ่งนะครับ คือทำความสะอาดแล้วนะ ใช้มือหมุนแบบเนี้ย หมุนดีเลย หมุนคล่องเลยนะครับ แต่พอเปิดพัดลม เกียร์หนึ่งโอ้โหสตาร์ทออกตัวช้ามากเลย อย่างนี้เปลี่ยนเปลี่ยนคาปานะครับ อย่างนี้เปลี่ยนคาปาเลยออกตัวช้ามากเลยนะ ผมจะพามาเปลี่ยนคาปาซิเตอร์นะครับ คาปาซิเตอร์พัดลมจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อต่างกันออกไปนะ แต่ที่สำคัญเลยเวลาเพื่อนๆจะเลือกซื้อนะครับ ให้ดูตัวไมโครนะ ตัว หนึ่งจุดห้า ยู เอฟ เนี่ย ให้ดูตรงนี้นะว่ามันตรงกันไหม มากกว่าเดิมได้นิดหน่อยนะ แต่ห้ามต่ำกว่าของเดิมนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นตัวใหม่นะ ตัวใหม่ที่ผมมี เห็นไหม หนึ่งจุดห้า เหมือนกัน แต่ยี่ห้อแบรนด์ก็จะต่างกันออกไปนะครับสำคัญให้ดูตัวนี้ตัว หนึ่งจุดห้า ยู เอฟ นะครับ มันต้องเท่ากันกับของเดิม หรือถ้ามากกว่านี้มากกว่านิดหน่อยได้ไม่เป็นไร แต่อย่าให้ต่ำนะครับ ไปเดี๋ยวไปเปลี่ยน ทีนี้มันจะมีเพื่อนๆต้องสงสัยแน่นอนเลย เอ๊ะ คาปาซิเตอร์ แต่ละรุ่นเนี่ยไม่เหมือนกัน ตัวเก่าเนี่ยเป็นตัวที่เขามีขาแต่ไม่มีสาย แต่ตัวใหม่มีสายนะครับ แล้วสายคนละสี แบบนี้ต่อเข้าเส้นไหนฮะต้องมีใครสงสัยแน่ๆนะครับ แบบนี้เราต่อเข้าเส้นไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวตัวคาปาเนี่ยเขาจะเป็นกระแสสลับนะ เป็นไฟกระแสสลับนะครับ เนี่ยเราต่อเข้าเส้นไหนก็ได้นะครับ เส้นเดิมเราเนี่ยมันจะเป็นดำกับเทาเนาะ เราก็เนี่ยต่อเข้าเส้นไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะ ต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีสงสัยที่ทำไมมันไม่เหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะ คอยดูค่านะ ดูค่ามันต้องตรงกับของเดิม เพิ่มเติมมากขึ้นได้นิดหน่อยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกัน เพื่อนไม่มีบัตรจีอ่ะ นี่วิธีง่ายๆกรรไกรนะ หรือครีมตัดสายไฟอ่ะ เนี่ยตัดเลย ตัดเลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเรามาปอกสายไฟกัน นี่นะ เราปอกปอกสายให้มันยาวนิดนึงนะครับ ทีนี้เราก็มาพันใส่ด้วยกันเลย เอามาพันใส่เลยนะ ที่ผมบอกอ่ะ เส้นไหนก็ได้นะครับ แต่ก่อนพันอ่ะ ถ้าเพื่อนๆมีท่อหด เพื่อนๆใส่ท่อหดเข้าไปด้วยนะ จะได้ไม่ต้องใช้เทปพันสายไฟเนี่ย ผมบอกว่าเส้นไหนก็ได้เนาะ เอาพันเข้าไปเลย เอาพันให้แน่นนะ เพื่อนๆพันให้แน่นนะ ถ้ามีหัวแรงก็เชื่อมไปเลย แต่เมื่อกี้ผมทำให้เห็นแล้วนะว่าเราไม่มีหัวแรงเราทำไง เราก็ตัดต่อแล้วก็พันแบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่พ่อบ้านไม่มีหรอกหัวแรงนะครับ เพราะเราไม่ใช่เราไม่ได้เป็นช่างไง เนี่ยเราก็ใส่เข้าไป พันทั้งสองเส้นเลย แต่เราต้องพันให้แน่นนะ ทุกครั้งนะ ทุกครั้งผมจะบอกเพื่อนๆเสมอนะ ก่อนซ่อม ก่อนทำอะไรเนี่ย ถอดปลั๊กก่อนนะ เดี๋ยวไฟดูด นี่พอได้เสร็จแล้ว เอาไฟแช็กมาลนนะ ผมเป็นท่อหดนะเพื่อนๆเอาจริงๆ หลุดจริงๆนะ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับเนี่ย ต่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวตัวนี้ตัวเก่าเอาออกนะครับ ไป เราก็เอาตัวเก่าออก ตัวเก่าออกเลย ตัวใหม่เราก็จัดวางให้มันอยู่ตำแหน่งเดิมมันนะนะ ทำไมต้องตำแหน่งเดิมบางทีถ้าเราย้ายตำแหน่งไปเดี๋ยวมันเผื่อมันไปโดนอย่างอื่นไงมันติด หรือมันไปขัดอะไรนะครับ พยายามมาเข้าตำแหน่งเดิม อ่าเสร็จแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนคาปานี่ ถ้าสายมันยาวเราก็หา cable tie มาเก็บรัดให้มันดีหน่อยนะ ถ้าไม่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปพันตรงนี้เนี่ย ยุ่งอีกอันนี้เดี๋ยวผมต้องเก็บใหม่นะเดี๋ยวไปทดสอบกัน ทีนี้เราเปลี่ยน capacitor เสร็จแล้วนะเดี๋ยวมาเสียบปลั๊กกัน เสียบปลั๊กเราลองทดสอบกัน อ่ะเสียบเสร็จแล้วเปิดพัดลม นี่ แรงแรงขึ้นจริงอันนี้เป็นที่ capacitor นะครับ เห็นไหมมันง่ายเราทำเองได้นะครับ แต่เบื้องต้นเราต้องทำความสะอาดก่อนไงดูดิ อันนี้เกียร์หนึ่งเนี่ย จวดๆเลยนะเพื่อนๆจวดๆเลย นี่นะสำหรับการเปลี่ยน capacitor ง่ายๆนะเราทำเองได้แต่เราต้องรู้ขนาดของเบอร์เดิมของเขาก่อนนะว่าเราเขาใช้เบอร์เดิมไหมถ้าเบอร์เดิมมันไม่มีเราก็เพิ่มขึ้นนิดหน่อยอย่างเช่นตัวนี้มันใช้ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ไมโครนะมันไม่มีเราก็เพิ่มเป็นสองไมโครได้แต่อย่าให้ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า แต่ผมคิดว่าหนึ่งต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า คงไม่มีนะครับ ก็ต้องดูสเปคให้ดีเปลี่ยนเองได้แต่ก่อนเปลี่ยนผมจะบอกทุกครั้งนะ ทำความสะอาดก่อนนะทำความสะอาดก่อนลองเช็คดูก่อนว่า มันฝืดไหมนะครับแล้วก็ข้อที่สอง ก่อนที่เราจะซ่อมสิ่งที่สำคัญเลยนะเพื่อนๆจะต้องถอดปลั๊ก ปลั๊กพัดลมก่อนนะเพื่อความปลอดภัยนี่ถือว่ามันทำเองง่ายง่ายๆนะครับส่วนเรื่องการประกอบเข้ากับประกอบออกส่วนภายนอกเนี่ยเพื่อนๆทำได้อยู่แล้วเดี๋ยวผมขอจบไว้เท่านี้นะยังไงเพื่อนๆฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับให้ถึง สี่พัน ซับไปด้วยกันตอนนี้เพื่อนนะถ้าเพื่อนๆอยากรู้ข้อมูลอันไหนนะมาคอมเมนต์กันนะมาคอมเมนต์บอกกันอย่างตัวผมเองอ่ะผมไม่ได้เป็นช่างนะเพื่อนๆเป็นพ่อบ้านธรรมดานี่แหละแค่อยากซ่อมเองจะได้ประหยัดงบภายในบ้านนะผมทำได้เพื่อนๆก็ทำได้นะ